วันนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันของอาจารย์นำโชคโค้งสุดท้ายนะคะ อาจารย์นำโชคเขาซี่งวดซ้อนบางงวดกับเขาเลขฝันบางงวดกับเขาเลขสูตรนะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมานี่เขาเลขสูตรสี่แปดมาตรงๆนะคะ คลิปนี้ ที่แรกเพิ่นบอกว่าโมเมนโค้งสุดท้ายเว้าไปเว้ามาตอนท้ายว่าเป็นโค้งสุดท้ายเลยนะคะ ฝันว่าบ้านแม่กับบ้านยายสองหลังนะคะ อยู่คนละฝั่งคลอง แล้วก็ฝันว่าแม่เอาเงินมาให้ สามพันนะคะ แล้วก็ฝันเห็นพระพุทธรูปสามองค์นะคะ เพิ่นจะให้เป็นตัวใดตีเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมโค้งสุดท้ายของอาจารย์นำโชคนำกันได้ค่ะ
ฮัลโหล
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหวยเอามาหาข่าวหวยลาวถูกไหมครับ
ไม่ถูกค่ะ อาจารย์ มีโค้งสุดท้ายใช่ไหมคะอาจารย์วันนี้เห็นโทรมาสองสาย
ไม่ผมผมผมมาเมื่อวานนี้หวยผมโทรไปครั้งแรกอ่ะผมอาจจะบอกให้เราลองซื้อบุลังเด้อเอาเลขรับเลขผมไปเล่นวงเล่นลาวผมว่า
อ๋อ ไม่ได้รับสาย
เขาบอกบอกบอกตรงเลยศูนย์เจ็ดสามอ่ะ
โอ้
ให้ให้ มันถ้าถ้าพูดเรื่องเลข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 วันที่หนึ่งอ่ะหกสามศูนย์มันผิดตัวเดียวเป็นเลขเจ็ดทำ
อืม
แล้วก็เจ็ดสามมันก็เรียกว่าให้ไปนะ
ค่ะ
ครับ
แล้ววันแล้วมื้อนี้มีโค้งสุดท้ายป่ะคะอาจารย์
ไม่ว่า วันนี้ครับผมผมแต่ว่าผมมีฝันอยู่แต่ว่า ผมกับมันกับไอ้ เลขเลขที่ผมฝันเมื่อคืนนี่ก็ฝันอีกครับ
ฝันมาจังไดคะอาจารย์ ตอนนี้ตั้งกล้องอยู่
ครับ รอบ
ฮะ
ผมบอกผม เดี๋ยวผมจะฝังฟังนะครับเด้อ ฝันมาผมเลยไปไปบ้าน บ้านผมมีสองบ้านนู่นแหละครับ
ค่ะ
บ้านนึงอยู่ฟังนั่นบางฟังเถอะเพื่ออย่าเดินฟังพี่บูลมันเป็นมันเป็นแม่น้ำกันนะ
ค่ะ
บ้านผมผมโยมย่ายวันนี้บ้านแม่เขาก็อยู่ทางหากันนะไปหากันหากันสู้กันนะนะบ้านผม
ค่ะ ค่ะ
บ้านโยมย่างครับบ้านย่ายผมนะครับ
ค่ะ
ผมก็ได้ฝันว่าผมไปบ้านแม่ผมน่ะ ไอ้ มาให้เงินผม
ค่ะ
สามพันครับสามพัน เงินผมสามพันบาทครับ
ค่ะ
ผมก็กำกำกำไปที่มือ มันนี่ผมก็ นั่งจะคู่หนึ่งเพิ่นบาพามาให้ผมสามบุง
อืมฝันดีแท้
พามาให้ผมสามบุงผมก็ใส่ในกระเป๋าครับ
ค่ะ
แล้วบ้านบ้านเลขที่ที่บ้านเลขที่แม่พ่อบ้านที่สี่สิบเก้าครับ
อืม
แต่ฝันผมแปลว่ามัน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 อาจจะเลขนี่นี่เครือข่ายในในผู้หายไปแหละตรงนี้ตัวตัวตัวถูกนะครับ เพราะว่าสามพันกับสามศูนย์แม่นบ่ครับ
สามพันกับสามศูนย์
พระสามรวมกับสามเก้าบ่ครับ
สามสามมันตีได้สองอย่างพระสามองค์ บางคนก็ตีสามเก้าบางคนก็ตีสามเจ็ดแต่ว่าถ้านนทิยาฝันเห็นพระสามองค์เลขออกสามเจ็ดเจ็ดสาม
เออออกออกพี่ทั้งผู้ว่านมันขึ้นนี่ <laughs> ออกห้าพอดีเจ็ดสามครับ
อ๋อเราเลขบ้านแม่เพิ่นนั่นเด้อค่ะ
เจ้าครับ
สี่เก้า
มันตรงกับเลขผมให้มานะ
อ๋อ
สามเก้าสี่เก้าครับ
จ้าสามเก้าสี่เก้าเราเพิ่นเอาเงินมาให้สามพันนี่ตีสามศูนย์มันบ่ค่ะอาจารย์
สาม เลขผมว่ามันก็บ่บ่นั่นแหละตรงตรงนี้แหละแล้วมันสิ เลขงวดต่อไปนะมันสิออก
อืม
แต่แล้ว เขาก็ เบาไปฟังกันความมันคือในความจริงครับผมบ่ค่อยแพงหรอกผมบ่ค่อยฟังครับ
ค่ะ พระสามพระสามองค์นี้อาจารย์ตี สามเก้า
สาม มันเลขมัน ให้ที่ให้ไปแล้วนะบอกซื้อนะบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องเขียนไก่ครับ
เขียนแล้วไหมคะอาจารย์
นะว่า นะ
เขียนแล้ว
เอออาจารย์ผมจะให้เป็นตัวเลขอีกชุดหนึ่งเลยบ่
ค่ะได้ค่ะ
ไอ้ไอ้ชุดหนึ่งพอให้ไปได้ ศูนย์เก้าห้าครับ
ศูนย์เก้าห้า
ครับ ผมว่าเก้าห้าเนี่ยมันตรงกับบ้านบ้านเลขที่ผมบ้านเลขที่ผมมันสี่เก้าเก้าห้านะครับ
ค่ะ มันมีบ้านสองหลังบ้านหนึ่งสี่เก้าบ้านหนึ่งเก้าเก้าห้ามันบ่ค่ะ
บัวบัวแมนบ้านบ้าน บ้านยายผมอยู่ฝั่งฝั่งหนึ่งบ้านแม่บ้านแม่ผมฝั่งหนึ่งอะนะ
อ๋ออยู่คนละฝั่งบ้านยายน่ะศูนย์เก้าห้าบ่ค่ะ
บ้านยายผมเนี่ยบ้านบ้านผมอยู่ใจหน่อยเนี่ยบ้านบ้านบ้านที่ที่หานะครับ บ้านที่ที่หาบ้านแม่ผมสี่เก้าครับบ้านที่สี่เก้าครับ แต่ลูกผมจะให้เลยศูนย์เก้าห้าครับเพราะว่า
อ๋อ
เพราะว่าเก้าสี่เก้าหามันไก่ไข่เคียงกับเลขบ้านยายเหมือนแม่ผมครับ
อืมสรุปว่าให้ลงศูนย์เก้าห้า กับเลข กับเลขบ้านสี่เก้ากับเลขพาสามองค์สามเก้ากับเงินสามสามพันนี่คือสามศูนย์ให้ลงซ้ำเนียนบ่ค่ะอาจารย์
ครับ หนึ่ง
อ๋อแล้ว
หนึ่งหาบ้านยายผมนะ
อ๋อหนึ่งหาน้ำตัวหนึ่งบ่ค่ะ
หนึ่งหาคือบ้านยายผมจะฟังนี่นะ
อืมบ้านเลขที่ยายหนึ่งห้า
อ๋อหนึ่งห้าบ้านเลขที่ยายหนึ่งห้า
บ่ให้ไปมันจะหลายตัว <laughs> เพราะว่า
เขียนลง
ผมเป็นเขาเออเลขผมเนี่ยครับ
พอฝันเห็นบ้านสองหลังบ้านหนึ่งอยู่ฝั่งมันอยู่คนละฝั่งคลองมันบ่ค่ะ
ครับฟังทางแม่น้ำมูลครับแม่น้ำใหญ่ครับ
เออเลขบ้านยาย
มันมีสะพานขามคือลาวนะประเทศลาวนะสะพานขาม
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อสรุปว่าอาจารย์ให้ลง เลขบ้านแม่นี่สี่เก้าเลขบ้านยายน่ะหนึ่งห้าเพราะว่า
ครับ
มันอยู่คนละฝั่งน้ำมูล
ครับครับ
ฝันเห็นบ้านสองหลังนี่
ครับ
ก็เลยคิดว่ามันเออเลขบ้านหลังหนึ่งเป็นสี่เก้าบ้านหลังหนึ่งเป็นหนึ่งห้าสำหรับฝันเห็นพระสามองค์นะตีสามเก้าฝันว่าเพิ่นเอาเงินให้สามพันนะตีสามศูนย์ แล้วเลขสามตัวอีกหางหนึ่งคือฝากมากคือศูนย์เก้าห้านนทิยาลงถูกว่าค่ะอาจารย์
ครับ ถูกครับผม เพราะว่าเลขตัวอื่นมันก็แปลว่าเขาเขากับเลขผมหายไปนะครับให้ชุดแรกครับ
ค่ะ
หายไหมหายไหมคือว่าหายหายไหมนี่คือว่า
หยุดเลยอย่า
ศูนย์เก้าห้านะครับ
ค่ะศูนย์เก้าห้า
ครับนะครับ
ฝันว่าเพิ่นเอาเงินมาให้สามพันนี่ตีสามศูนย์บ่ได้ตีศูนย์ศูนย์มันบ่ค่ะอาจารย์
นี่แค่ เนี่ยแถวไปที่แถวอาจารย์เนี่ย
อ๋อ อาจารย์ฝันเห็นพระสามองค์นี่พระเนี่ยตีเป็นเก้าตลอดแมันบ่ค่ะ
พระพระเหรียญครับพระพระพุทธรูปพระเขียนพระเป็นพระผมตีไปเก่าครับเก่านี้
อ๋อ
พระสามารถจะเห็นในเก่านะครับ เหมือน
ค่ะ
เหมือนผมฝันเห็นล่างจานตีเป็นเจ็ดนะครับ
แม่น
พระนินพระนี่พระนี่พระพระพระองค์พระพระพระพุทธพระพระสงฆ์นี่คือเอ เอพระเหรียญเนี่ยนี่เก้าครับ
อื
ฝันพระพระพระพ้นคือบิณฑบาตเนี่ยคือพระเกแปดครับ
ม อ๋อพาเป็นพาเป็น <coughs> พาอัน
ครับ
พระ ตีหลายๆอย่างอ๋ออ๋อเข้าใจแล้วถ้าพาเป็นคนที่นั่งย่างบิณฑบาตเนี่ยตีเป็นแปดอ๋อ พระสงฆ์พระองค์เป็นเหรียญเนี่ยเป็นเก้าอ๋อตีหลายๆอย่าง
เพราะว่า แมวเอาพระมาถามมูให้ผมใส่ในกระเป๋าผมมา
อ๋อตอนนนทิยาขันฝันเห็นพระองค์พระที่เพิ่นย่างบิณฑบาตอุ้มบาตรยามใดเลขออกศูนย์เจ็ด เคยฝันเห็นเพิ่นมานั่งสวดมนต์ให้สามองค์เลขออกเจ็ดสาม <laughs> แต่ว่าผู้อื่นน่ะตีเป็นแปดแต่ว่านนทิยาฝันเห็นพระยามใดตีเป็นเจ็ด
ว่าไอ้คนนะครับเนาะตีเนาะ มันมาแหละครับ
ค่ะ
มันหน้าตีเป็นเจ็ดสามมันก็ออกมาขึ้นนี่เจ็ดสาม
แม่นค่ะออกเล่าแล้วอ้าขอบคุณอาจารย์จะมีโค้งสุดท้ายคือสูตรคำนวณโค้งสุดท้ายแมันบ่ค่ะ
เราเอาแค่ไหนเอาบัวมาเนี่ยออกออกกันออกออกบ่ออกกันรุดรุดบ่รุดกันในกันเนี่ย
อ๋อคลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายป่ะคะอาจารย์
ครับผมผมพอแล้วหลายตัวมันทีหลบมันที หลายตัวมาคืนไปนะเอาตัวผมใหม่ไปละชุดชุดแรกนะมันวนเปลี่ยนมาเปลี่ยนนี่แล้วนี่แหละครับ
อ้าวสรุปว่าคลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้ว ขอบคุณอาจารย์หลายๆที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์นำโชคนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ที่แรกก็ว่าบ่แม่นโค้งสุดท้ายเว้าไปเว้ามาเพิ่นว่ามันจะหลายโตเป็นโค้งสุดท้ายเลย เขาเป็นเขารุดเป็นรุดนะคะ แนวทางของอาจารย์นำโชคเดี๋ยวนนทิยาจะสรุปอีกรอบนึงนะคะเพิ่นบอกว่าเลขสามตัวให้ศูนย์เก้าห้า ศูนย์เก้าห้ามายังไง บ้านแม่เพิ่นเพิ่นว่าเก้าสี่ละอาจจะเป็นเก้าห้านะคะฝันเห็นบ้านแม่กับบ้านย่าอยู่คนละสองฝั่งคลองนะคะบ้านหลังหนึ่งบ้านเลขที่หนึ่งห้าอีกหลังหนึ่งบ้านเลขที่สี่เก้านะคะฝันเห็นผ้าสามองค์ผ้าเหรียญพระพุทธรูปนะคะเพิ่นตีสามเก้าฝันว่าแม่เอาเงินให้สามพันเพิ่นตีสามศูนย์นะคะแล้วเลขสามตัวเพิ่นบอกว่าน่าจะเป็นศูนย์เก้าห้ามันจะขึ้นแต้มหนึ่งนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี โชคดีนะทางของอาจารย์นำโชคโค้งสุดท้ายนะคะ